สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องไสว channel นะครับเนาะเมื่อนี้ไสว channel ก็ได้มามีโอกาสได้มาที่บ้านแม่ครูหอมหวนคือมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายยามมื้อเช้านะครับเนาะเพิ่น บอกว่าสิ ปล่อยตัวดีออกนะครับเนาะ ปกติแล้วเพิ่นสิมาปล่อยแต่ยามมื้อเช้าจังซี่เด้อครับทุกมื้อเลยครับเป็นประจำเลย มื้อหวยออกเนาะครับเนาะเพิ่นสิมาเฮ็ดเอาแบบนี้เพิ่นเคยได้นะครับเพิ่นก็เลย มาเฮ็ดเป็นประจำเฮ็ดแบบนี้เป็นประจำนะครับเนาะมาซอยไสว channel ก็เลยได้ติดตามมาได้ยินข่าวเนาะครับว่าฟ้าวมาย่านบ่ทันเพิ่นครับ มาฮอดมาถึงแล้วก็ สิได้ขึ้นไปเบิ่งเพิ่นนะครับเด้อว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะเฮาสิ ติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆว่าครับว่าเฮาสิ ได้ตัวใด ได้นำเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะแล้วเฮาก็ สิได้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับเนาะเอาให้ FC เข้ามาที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไสว channel นะครับเด้อไสว channel 15เข้าไปครับ พาเข้าไปหา ตัวดีๆจาก ไปรับรู้รับฟังเพิ่นนะครับว่าเพิ่นสิได้ ตัวใด เพิ่นสิบอกตัวใดนะครับเนาะไปตามไสว channel ไปครับ
เจ้าพ่อซอยต้องเห็นพ่อซอย
อืม
สิถวายต้นเงินพอมันบ่ลูก
จ้า
ให้อีนางหลาพาว่าถวายก่อนเด้อ
จ้า
อันนะโมสามจบแล้วลูกเด้อ
เอาอีกแล้ว
เอามาขันหาเอาจะขันได้ไหมโอ๊ย นั่งนั่งหน่อย
ประจำ
เอาเร็วเอาเร็วผัดว่าบอกว่าทำละเทียเออครับ อาคามาลูกอาคามาเออ
จะง้อไหมแม่
พอรับเลยเด้อลูกเด้อ ให้มีโชคไม่ลาภมีโชคไม่หมานะลูกเด้อสุขดูทุกคนลูก
สาธุ
ต้องได้โชคได้ลาภได้โชคได้มาอย่าว่าจะไปกองฉลากดิ
จ้า
เออว่าจะไปกองฉลากเอามา
ต้นใหญ่
ใช่
ต้นใหญ่
นั่นใช่คือเบาแท้ คือเบาหนักคือเบาแท้
ตายงวดสิมาปู
ปูบอกต้นแดง
เอาหนักหนักนั่นบ่
จ้าเอานักนัก
เออเงาสิว่าเออที่ผาขาวก็สิบอกแล้วไหม จากนั้นก็บอกว่าท่าน ได้ถามตรงๆแล้วลูกเด้อ
จ้าสาธุปู
ปาที่โชคปาที่โชคปาที่โชคมางาม มาชิเถอะสักการะบูชาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องเทวดาลูกค้าเทวดานะลูกเนาะ
ค่ะ
ผลหมากรากไม้งามดอกไม้กงามปัดทบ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 
ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะ
อีหลาพากามา อีนางหลาพากามาโอ้คัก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 บัดได้คักคือดอก
ค่ะค่ะสาธุ
สาธุปู
เอาได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
อ้าวบัดนี้สิว่าวัน เอาสิปากขาวคนสิปล่อยนะลูกเด้อ ขอบุญบารมีนะลูกเนาะ
จ้า
ค่ะ
ขอได้ทางพญานาค
ค่ะ
พญานาคเจ็ดเศียรทององค์
ค่ะ
พญานาคเจ็ดเสียนทององค์ บุญบารมีจังเกิดมึงเอา
พญานาคเจ็ดเศียรสององค์นะครับเด้อ
อ้าวอันเทิงมือที่ปะขาวเด้อผู้หูแก้งตาไก่ผู้หูแก้งตาทิพย์เล่นน้ำให้ลูกให้หลาน สามโตตรงสองโตตรง
จ้า ทั้งหมดแถว
ให้มันได้ เอาพญานาคก็อยากเว้าน้ำหุ่นพญานาคก็มาที่บ้านเอ้ย รับฟังน้ำหูจักรับรับ
จ้า
อยากเว้าสิอยากเว้าก็เว้าเอา เอาจิกิกาปิกาปิกาปิโกกังเกียว เอาหวะ
สกลนได้สบายกระเด็นสิได้บอกไว้แล้วนะ
เอากิกามิกิกากังกีบาจิกิกาว่ะ
สกลนมักกะจะมโนวิจารสิ
เอ้กิกาโบวิกิยาบิโกกังกีกาบ่ยา
สวะสวะก็มนักจะเวสิได้
เอากิกิกาโกกากิกังบ้างอ่ะอากิโกอ่ะ
สวะสวะ สุปดาสบายจะว่า
เอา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 
ถามดูข้างล่างถือบ่ แต่งให้เพิ่น
เอาได้แล้วล่ะลูก
จ้ะ
ถูกต้องแล้วนะลูกเด้อ
จ้าสาธุสาธุ
คนรับแล้วเอา วันนี้นิมนต์ปูที่ปากขาวเด้อ มาเปิดมาผายลูกหลาน เอาไม่ว่อนไม่ว่อน บ่ให้ตัวว่าสั่นบ่ให้ปิดบ่ให้บัง
จ้าเปิดเปิด
บ่ให้คืนบ่ให้ลงให้ตรงอย่างเดียว
ทั้งหมดแถว
จ้า
โอ้
ตรงค่ะ
ทั้งหมดตรงคือพอว่าทั้งหมดตรงพอสิวางสิดิ
ค่ะ
เอาไม่ว่อนปูที่ปากขาวว่า
จ้า
ค่ะ
ช่วยกันสร้างนะลูกเนาะ
ค่ะ
จ้า
บุญบารมีก็สิได้เกิด
วันนี้จะได้โชคได้ลาภกลับไปกับปู่ชีผ้าขาวนะครับเด้อ ติดตามชมได้เลยครับ
บ่แม่นตัวนี้เนาะลูกเนาะ บ่แม่นตัวนี้เด้อลูก
570
สา
สาธุ
ธุสาธุสาธุสาธุค่ะ
สา ธุสาธุครับ อย่างนี้เลยนะครับเนาะ ตรงๆเมื่อกี้ใน570นะครับเด้อ สามตัวตรงๆเลยถ้าสองตัวอีกครับพันนี้
อืม99ลูก
99ครับ99 จัดไปเลยครับสามตัวตรง
อืมได้แล้ว
570แล้วก็99นะครับเนาะ
เก้าเก้าเด้อ เก้าเก้า อืม ช่วยกันสร้าง
ค่ะ
สาธุสาธุปู
ช่วยกันสร้าง ได้เราต้องสร้าง
จ้า
ค่ะ
รับปากพอต้องเฮ็ดได้
เก็บได้
ได้จ้าสาธุจัง ลูกโตตรงตรงนี่นะปู
ได้สุขสุข
ค่ะ
โอ้ ไอ้นี่ไป570
ได้ยิน
570ว้าย570เอ้าได้ยิน570
ได้ยินแล้วค่ะ
ได้ยินไปลูก
ได้ยินแล้ว
570เอาเก้า
เก่าเก่าคือคอยเถอะปู
เราคือ
เก้าเก้า
ก็ล่างมั้งถึงคอย
เก้าว้าวว่าจะเก้าเก้าโอ้นี่
ค่ะ
ว่าไม่ธรรมดาที่เก้าเก้า
เงิน
เออคักอยู่ดอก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 
ปูจะ
ได้กินไปน้องนางบักเผาได้กินไปน้อง
ได้กินเยอะค่ะ
น้ำมะพร้าวเยอะเลยค่ะ
ปู
ได้กินไม่ได้นะ
ค่ะได้กินเยอะค่ะจัดใหญ่เลยปู
ข้าจะกินกับที่ไข่เยอะ
ค่ะ
ที่ไข่ถุงเข้าไปที่ไข่น้ำเข้าไป
อ๋อ
ที่ดอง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 หมดเอง
ย่องเหมือนเมื่อคืนตีย่องเหมือนเมื่อคืนตี
ย่องย่อง
ดองดอง
ยังคือเมื่อคืนนี่บอกปู
ย่องเหมือนเมื่อวานใช่ไหมคะ
ลูกเห็นแล้วว่าปู่ย่องเมื่อคืนนี้
ปู่ย่องเมื่อวานอ่ะลูกเห็นนะ
ไม่เห็นพ่อดอก
เห็นอยู่เห็น
ไม่เห็นใครคิดว่าเห็นพ่อ
ลูกนี่แหละเห็น
ดังดังดังคือดอก
ยังยองยอง ยองเฮ็ดยังละปู
เปิดให้ปูดูหน่อย
ไปหมุนถัดตัวเขาข้าหมุน
อ๋อจะไป
หมุนทั้งหมดต้อง
ทั้งหมดต้อง
ทั้งหมดต้องหยุดพอดี หยุด
บอกเขาหยุดอีก
เลขที่ออกเขาสิว่าสิ เลขที่ออก วันนี้เขาว่า เลขท้ายสองตัวได้แต่ คุณพี่เขาว่า
ได้แก่
เก้าเก้าเขาว่า เขาคือว่าจังทัน พอเสียงมาดีเนาะ เก้าเก้าเก้า มาเสียงมาดีก็ต้องที่ผักขาว เก้าเก้าผัดเนาะ
เก้าเก้าก็สิได้หมูหันอยู่ได้ปู
หมูหันก็สิได้กินเนาะ
จ้ะ
ต้องดีดีดี
อีนางดอกไม้
จากนั้นพ่อกลับไปแล้วล่ะเออ
อีนางดอกไม้นี่ล่ะจะเอาให้พ่อ
เออได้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 
กับผ้าไหม
ได้ได้ได้ อาชีพเข้าบาชีพเข้าบาชีพเข้ามาสิได้งามค่ะ
ลูกจะสอบถวายสรงปู่
เออ
พร้อมสบาย
พวกหนักพวกหนัก
จากสุรินทร์ค่ะปู่
พ่ออ๋อจังหวัดที่คักพ่อจังหวัดที่รอค่ะ
รอล่ะค่ะ
รอค่ะ
กลับไปสิจัดให้เลยล่ะ
นั่นตัวนั่นตัวนั่นตัว บาเท่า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 ใช้ขนมได้
ค่ะ
ใช้กองเงาเหมือนว่า
ก็เงาเนาะ
ได้ไม่ดอกได้
ก็ได้ยินแล้วนะครับได้ยินในช่วงแล้วนะครับว่าเพิ่นบอกตัวใดเนาะครับเนาะ570 3ตัวนะครับเด้อสำหรับ2ตัวล่างกับ99นะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอมีโชคลาภกับทุกคนทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับ สวัสดีอย่างงามๆครับ
ถึกแท้ถึกแท้ เอาเอาไม่ตกไม่หลับไม่ตก